พาไปทางลัดว่าซั่นพ่อแม่เอ
แม่ง้ทางลัดแม่งหยัง
ย <laughs>
กูละเมารถห่าขี้แตก
หมุนทางบ้านทางเมืองเข้าไปซอย
โอ้ ร้อนแดดก็ร้อน
ซอยว่าเดียวก็มี
สตางค์เฮ็ดหยัง
นั่นล่ะทางลัดพญผลมาทางเดียวกันนี่ล่ะ
คืออะไร
โอ้ ถ้าดีลัดจั่งซี้จะมาเถาะ
จะนอน
มาทางตรงดีดีที่บ่ดี้เบิดนี่
เด โอ
อิหยังทางลาดยางผสมคอนกรี้ตผสมทางลูกรัง
โอ โอ้โฮขึ้นสูงแท้
ไงกุบครับ
คุณไม่ได้เลย
เด้อติถอยสิซั้นน่ะถอยลง
ให้มาจอดซื้อข้าวหลามมันข้าวหลามมันให้หน่อย
ถอยลงถอยลง
คุณไม่ได้เลย
ร้อนพอตายแดดก็ได้
ถอยลง
หลวงปอนสันเบิดก็ดามกินแล้วเราก็เมา
โอ้ย บั้งละคำเนาะ บั้งละคำมันข้าวหลาม
แล้วกินแล้วกินแซ่บหลาย
ข้าวหลามอะ ส่ำขานี่เด้อบั้งมันน่ะ พอ พอตีออกมาแล้ว
<chuckles> หน่อยเดียว
บ่ฮอดสิบ่ทำกำปั้นซ้ำ
เอาๆ
<laughs> ปัดเตาะอยู่
ๆ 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 <chuckles>
แล้วมัน
จะจะนอนออก
สันหลายแล้ว
สตางค์เอาถนนออก
สิเมาเด้บัดนี้หลวงพ่อ
เขาเอิ้นว่าสะพานลูก
จะต้องจะปันโอเลย
อืม เอาสะพานออกเลย
จะต้องจะปันใส่
ใช่อีก
มันเว้าไวแม่ก็ฟังบ่รู้เรื่องมันก็บ่ชัดนำ
จะจะจะนำอะไร
อ่ะ ท่อน้ำไปไว้
จะต้องทำนี่ นี่ นี่ อืม